ครับตอนนี้ก็มารับตู้ครับรับตู้เย็นเพื่อที่จะไป ดำเนินสะดวกครับดำเนินสะดวกราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งค่าอุณหภูมินะครับตั้งเพื่อที่จะตั้งไฟเพื่อ ไปขึ้นของที่ดำเนินสะดวกนะครับไปรับมะพร้าวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลานตู้นะครับลานตู้แหลมฉบังนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเจอกันที่ ลงมะพร้าวราชบุรีนะครับ ท่านไหนที่ไม่เคยเห็นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็แวะมากินขนมจีนข้างทางก่อนนะครับ ร้านประจำนะครับอยู่บายพาสชลบุรีนะครับมีน้ำยาสี่ภาคนะครับ
น้ำยาอะไรบ้างสีภาค
มีปลา มีกะทิ มีเขียวหวาน มีแกงไตปลา มีน้ำเงี้ยว มีน้ำพริกหวาน
อันนี้กะทิ
กะทิตีนไก่น้ำเงี้ยว
เอากะทิ
เขียวหวาน
เขียวหวาน
พริกถั่ว น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
แกงไตปลา ปลา
แกงไตปลาโอ้โหสุดยอด
เดี๋ยววันพฤหัสจะทำน้ำยาใต้ขึ้น น้ำยาใต้อีกอย่าง
ถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
40 บาท
ถ่ายวิดีโอ กินขนมจีนกันก่อนนะครับแวะพักสักหน่อย ผักมีถั่วฮะ ตอนนี้ก็มาถึงเขตดำเนินสะดวกนะครับ ตลาดดำเนินสะดวกครับ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงที่เราไปเอามะพร้าวกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับนี่ก็เป็นตลาดน้ำ คลองลัดพีนะฮะ บางคันที่ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงงานเขานะฮะ มาถึงแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนตู้นะฮะ เราก็จะมาตัดหางสลับหางกันนะฮะ ขณะนี้ก็มาถึงโรงงานแล้วนะ ช่วงนี้ก็มะพร้าวหมดนะฮะมะพร้าว
มะพร้าวไม่ค่อยมีนะครับ มีแค่นี้นะฮะ นี่เป็นโรงงานนะครับ ช่วงนี้ไม่มะพร้าวน้อยนะฮะถ้ามะพร้าวเยอะ จะเต็มแถวนี้หมดเลยนะฮะ ก็จะมาเปลี่ยนตู้นะครับ